สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของคนเกิดปีขาลกันนะคะ ประจำเดือนธันวาปี 67 คนเกิดปีขาลในส่วนของการงานยังรู้สึกว่าวุ่นวายนะคะ มีความขัดแย้งกัน เราได้งานที่ไม่ถูกใจหรือว่ามีขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะคะ การงานนี่ก็คือคนสนิท คนที่เคยชิดเชื้อกัน คนที่เคยสนิท คนที่นับถือกันกับมีความขัดแย้งกัน ให้ระวังเรื่องของการพูด หรือไม่ก็ถ้าไม่จำเป็นก็ อย่าเข้าไปอยู่ในจุดของความขัดแย้งในที่ทำงาน เพราะบอกว่า ลักษณะของงานเนี่ยเราไม่ถูกใจในเรื่องของการทำงาน งานที่ต้องทำร่วมกัน ที่เป็นกลุ่มร่วมกันกลับไม่ดีนะคะ คนเกิดปีขาลแต่ถ้าเราทำงานธุรกิจคนเดียวได้ แต่ถ้าร่วมหุ้นน่ะมีความขัดแย้งกันแน่นอนนะคะ ทั้งคนที่ ทำงานประจำก็มีปัญหาร่วมหุ้นทำงานธุรกิจส่วนตัวก็มีปัญหากันนะคะ ในส่วนของการงานนะคะ ตรงนี้ก็ ทำคนเดียวดีกว่าอันนี้นะถ้าใครคิดที่จะ ไปร่วมหุ้นหรือลงทุนกับใครคนเดียวดีกว่า ถ้าร่วมกับเพื่อนเพื่อนสนิท จะระวังเกิดความขัดแย้งกันนะคะ ต่อไปในเรื่องของการเงิน คนเกิดปีขาลนะคะ ในส่วนของการเงินในเดือนธันวานี้ก็ยัง รู้สึกว่าเหนื่อยหนักนะคะ ในเรื่องของการเงินก็ยังต้องหมุนเงินอยู่ ยังต้องรีบเร่งหาเงินอยู่ แต่บางคนที่มีเงินอยู่แล้วก็ระวังเรื่องของเสียเงินไปกับการซ่อมรถนะคะ ซ่อมรถหรือว่า เสียเงินไปกับบางสิ่งบางอย่าง ตรงนี้ละในลักษณะประมาณนี้ แต่การเงิน ก็ยังเหนื่อยอยู่นะคะ ในเหนื่อยอยู่ยังต้องรับภาระอะไรหลายอย่างอยู่นะคะ ประมาณอย่างนี้ในส่วนของการเงิน ในส่วนของความรัก คนโสด คนไม่มีครอบครัว จะได้เจอคนที่ อายุน้อยกว่า เป็นลักษณะที่มาพึ่งพาเราจะประมาณอย่างนั้นนะคะ หรือคนที่มีความรักอยู่แล้วก็ระวังเรื่องของ ความขัดแย้งในส่วนของการความพูดนะคะ ตรงนี้ คนเกิดปีขาลสิ่งที่ต้องระวังเรื่องของคำพูดความรู้สึกนะคะก็เรียกว่าในส่วนของความรักก็ เขาเรียกว่าปัญหามันเกิดขึ้นมาซ้ำๆๆๆในเรื่องของการพูดจากัน และพอมาในเดือนธันวาก็ มันจะเกิด ปัญหาขึ้นมานะคะ ปัญหาการพูดที่หรือ ใครที่เป็นคนโสด คนที่เข้ามาคุณก็ระวังถูกหลอกถูกโกงจากความรักได้อะพูดกันตรงๆนะ อาจจะ บางคนอาจจะเสียเงินไปกับ สิ่งที่เรารักเราชอบได้นะคะ ตรงนี้จะประมาณอย่างนี้ โดยภาพรวมแล้ว ความรักก็ 50-50 ตรงนี้มองอย่างนี้แล้วกันนะ ให้ดูกันไปก่อน ถ้าใครเจอความรักเข้ามาให้ดูกันไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรนะคะ ภาพโดยสรุปโดยรวมแล้วคนเกิดปีขาล มีความเป็นคนที่มีความเก่งมีความรู้ความสามารถทุกๆด้านนะคะ ถือว่าอุปสรรคทุกๆด้าน คุณเป็นคนมีความสามารถผ่านพ้นไปได้นะคะ คนเปิดปีขาลถ้าเป็นผู้หญิงถ้าทำงานกับผู้ชายกับดีกว่า แต่ถ้าทำงานกับผู้หญิงด้วยกันจะเกิดความขัดแย้งกันนะคะ ภาพสรุปโดยรวมของคนเกิดปีขาลระวังความรักและการเงินด้วยนะคะ ระวังเรื่องของการใช้เงินนะคะ ถ้าเรา ดูแลการเงินตั้งแต่ตอนนี้ในเดือนธันวาก็จะไม่มีปัญหานะคะ การทำนายทายทักเป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ